สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องส่องหวยนะครับ มาส่องเลขเด็ดกันต่อนะครับกับช่องส่องหวยนะฮะ สำหรับช่องส่องหวยนี่ก็มีข้อมูลที่หลากหลาย สำหรับการคำนวณนะฮะ ก็จะมีทั้ง สูตรปกติสูตรข้ามงวด แล้วก็มีการเลขกำลังวัน แล้วก็ คำนวณแล้วก็บวกล็อกครับแต่สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็จะใช้ตัวนี้แหละครับคือ ใช้เลขคำนวณ ไปจับกับตัวล็อกดูนะฮะ มันก็จะมีสูตรล็อกอยู่นะครับ เดี๋ยวลองไปชมดูกันครับว่าจะใช้วิธีการแบบไหนนะฮะจะแม่นแค่ไหนก็ลองเอาไปพิจารณากันดูครับ ไปดูกันที่ห้องคำนวณกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูการคำนวณกันนะครับสำหรับวิธีการหา ชุด การจับล็อกนี่นะครับ ก็จะเป็นสูตร คำนวณ แล้วก็บวกด้วย ล็อกนะฮะ บวกด้วยล็อกนะฮะเดี๋ยวมาดูข้อมูลสูตรนะครับใช้แบบไหนนะครับ ข้อมูล สูตร อันนี้ก็คือ ต้นฉบับชุดนะฮะ คำนวณหานี่ก็จะส่วนมากก็จะเป็นหลักสิบนะฮะ ส่วนมากที่สุด ก็เป็นหลักสิบเลยนะฮะ ก็จะใช้เลข หลักสิบ ล่างนะใช้เลขหลักสิบล่าง สองครั้ง หลักสิบล่างสองครั้ง บวกกับหลัก ร้อย หน้า แล้วก็บวกกับ10หน้า ครั้งที่1หลักหาตัวเดียวนี่นะครับ คือการจับล็อกนี่นะหาเลขตัวเดียวนะไปจับล็อกได้เลยนะฮะ ไม่ต้องหาตัวอื่นเลยนะฮะ คือหาแค่ตัวเดียวนี่แหละครับขอให้มันแม่นสักตัวหนึ่ง ใช้ได้เลยนะฮะ มาดูว่าที่หลักหน่วยนะฮะ หลักหน่วยนี้มันก็จะใช้เลขล็อก เดี๋ยวมีตารางให้ดูเนี่ยนะฮะ ไปจับที่ตารางล็อกได้เลยนะครับ เท่านี้แหละครับคือข้อมูล ของ สูตรนะฮะ เดี๋ยวมาดูการคำนวณกันครับว่า คำนวณไปแบบในรูปแบบไหนเนี่ยนะฮะ ก่อนจะคำนวณนะครับก็ต้องไปเอาข้อมูลที่เป็นผลการออกรางวัลนะครับเราจะเริ่มมาตั้งแต่งวดประจำวันที่1เดือน11เลยนะฮะ1เดือน11นะครับเลขที่ออกก็คือ3 4 5นะฮะ8 9 8ครับ2ตัวท้าย2ตัวล่างนะฮะอยู่ที่8 7ครับ3ตัวหน้าครั้งที่1 4 4 9ครับ4 4 9นะฮะ ก็มีเท่านี้แหละครับข้อมูลที่จะเอาไปคำนวณนะฮะเดี๋ยวมาดูงวดประจำวันที่16เดือน11นะฮะ เลขที่ออกก็คือ4 5 8 1 4 5 2ตัวอยู่ที่3 7ฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1 6 0 2ครับ ไปดูงวดต่อไปก็คืองวดประจำวันที่1เดือน12เลขที่ออกก็คือ4 6 1 2 5 2 2ตัวก็อยู่ที่2 2นะฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1 6 5แล้วก็5ต่อไป16เดือน12นะฮะ16เดือน12ครับ เลขที่ออก7 6 3 8 9 5นะฮะ2ตัวอยู่ที่5 2ฮะ3ตัวหน้าครั้งที่1 4 3 1งวดต่อไปก็คืองวดประจำวันที่2มกรานะฮะจะเขียนไว้เลยนะ2เดือน1 69ครับเนี่ยเราต้องการหางวดนี้นะฮะว่าจะมาตัวไหนนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันครับ ไปดูวิธีการคำนวณนะฮะดู หาตัวเลขคำนวณนะฮะคือใช้หลักสิบนะฮะ ตัวเลขคำนวณ สูตรของเลขคำนวณนี่บอกว่า10ล่างบวกกัน2ครั้ง10ล่างนะครับนี่คือ10ล่างบวกกัน2ครั้ง แล้วก็บวกด้วย100หน้าครั้งที่1แล้วก็10หน้าครั้งที่1เท่านี้ฮะ เดี๋ยวเราก็จะลองมาคำนวณกันดูนะครับชุดนี้เราวางที่หลัก10กันเลยนะฮะ คือตัวที่จะไปจับหลัก หาตัว ตัวในล็อกนะฮะก็คือ8บวก8ได้6นะฮะ จากการทำ2หลักเป็นหลักเดียวเนี่ยนะฮะ8บวก8ได้16นะฮะ วางที่6ตัวเดียวนะครับแล้วก็จะมาบวกกับ หลักร้อยกับหลัก10นี่นะฮะ6บวกกับ4ได้10ครับ10บวกกับ4ได้14นะครับเพราะฉะนั้น ได้ที่4นะครับ นี่นะฮะ4ตัวนี้เอาไปจับล็อกได้เลยนะครับ หลักหน่วยนี่เราก็จะมาหาเป็นที่ เลขล็อกนะฮะเดี๋ยวเปิดเลขล็อกขึ้นมาดูนะครับ เลขล็อกครับ เลขล็อกนะฮะ มีตัวไหนบ้างครับเลขล็อก4นะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาเปิดที่ ตารางล็อกขึ้นมาเลยฮะ นี่เลยครับ ดูที่ล็อก4นะฮะ ล็อก4ชุดนี้นะฮะ ดูที่ล็อก4เนี่ยมันก็จะเป็น ตัวเลขที่ เท่ากับนะฮะ4นะฮะ4 4ครับ มี4 4นะฮะ4 0 4 4 4 0 4 1 4 4 4 0 4 1แล้วก็42นะฮะ แล้วมีตัวไหนอีกครับ42 45นะฮะ42 45 46แล้วก็49ครับ เสร็จแล้ว แล้วก็ เก็บตัวนี้ไปเลยนะฮะ ตัวสูตรนี้นะฮะ ได้แล้วฮะเราจะพับเก็บล็อกไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบผลกันดูนะว่าที่จับล็อกตัวนี้นะ หาตัว4ตัวนี้นะฮะ มันจะออกตัวไหนนะครับ ผลการออกรางวัลงวดประจำวันที่16เดือน11นะครับรางวัลที่1ครับ4 5 8 1 4 5 3 7ครับ ไปดูที่เรา หาไว้นี่นะครับก็คือ45ตัวนี้นะครับมันเข้าตรงๆนี่นะฮะ นี่นะครับ คือถ้าเรา ไม่รู้ว่าจะใช้วิธีไหนก็หาตัวเดียวนี่นะหาตัวล็อกแม่นๆสักตัวหนึ่งนะหาตัวแม่นๆสักตัวหนึ่งไปจับกับตารางล็อกนี่นะฮะ มันก็จะเข้านี่ฮะ45ครับเข้าข้างบนนะฮะ เดี๋ยวไปดูงวดต่อไปนะครับว่าการจับตารางล็อกแบบนี้ จะเข้าอีกไหม หาหลัก10นี่นะครับก็คือใช้เลขหลัก10ล่าง2ครั้งแล้วก็ หลักร้อยแล้วก็หลัก10ของ3ตัวหน้าครั้งที่1นะฮะ วางที่หลัก10ดูนะฮะคือจากตัวจับนี่นะฮะ ทำ2ขีดให้เป็นขีดเดียวนะครับก็คือ3บวก3ได้6นะฮะ6ไปบวกกับ6ได้12ครับ12บวกกับ0ก็ได้12วางที่2เลยครับ2ตัวนี้นะครับที่เราจะต้องไป หาตัวตารางล็อก เปิดตารางล็อกขึ้นมานะครับ หลักหน่วย ก็จะเป็น เลขล็อกครับ เปิดตารางล็อกขึ้นมาเลยครับ นี่เลยครับ ตารางล็อกครับ2นะฮะล็อก2ก็จะเป็นตัวนี้เลยฮะล็อก2นะครับ ก็จะเป็น2 2นะ2 2แล้วก็2 0นะฮะ2 2 2 0 2 1 2 3นะฮะ2 2 2 0 2 1แล้วก็2 3นะฮะ แล้วก็จะเป็น2 4 2 5 2 9นะฮะ2 4 2 5แล้วก็2 9ไปเช็คผลกันดูครับ ก่อนจะไปเช็คผลเดี๋ยวขอเก็บตัวนี้ก่อนนะฮะเก็บตารางล็อกพับไปก่อนนะฮะ พับตารางล็อกเก็บไปแล้วแล้วก็มาตรวจผลกันดู งวดประจำวันที่1เดือน12นะครับเลขที่ออกรางวัลที่1ครับ4 6 1 2 5 2 2ตัวอยู่ที่22ครับมันเข้าตัวไหนฮะ เข้าตัวนี้ครับ22เลขล่างครับ อันนี้เข้าล่างฮะอันนี้เข้าบนแล้วก็จะมี25ตัวนี้ฮะแต่มันกลับ เป็นบนฮะ ชุดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะฮะ บนนะฮะ นี่ฮะถูกทั้งสองตัวเลยนะฮะเข้าทั้งสองชุดเลยบนล่างเลยนะฮะ มาดูต่อครับ งวด40 12 1เดือน12ผ่านไป นะครับมาดูที่16เดือน12นะฮะ งวดที่แล้วนี่นะฮะ ดูตัวว่า ตัวที่จะเอาไปจับล็อกในตัวไหนนะครับลองมาหาดูนี่ฮะตัวนี้นะฮะตามสูตรนี้ครับ ตามขีดข้างบนได้เลยนะไม่ต้องท่องหลักนะฮะ เพราะสูตรทุกสูตรเหมือนกันหมดอยู่แล้วนะครับ วางที่หลักสิบไปเลยนะฮะก็2บวก2ได้4ครับวางที่4เลยครับนะแล้วก็จับ4นี่นะบวกนะฮะ4กับ6ได้10ครับ10บวกกับ5ได้15วางที่5เลยครับ ตัว5นี่แหละครับที่เราจะไปจับล็อกนะ ได้5มาตัวเดียวครับแล้วเราก็จะไปเปิดตารางล็อกได้เลยนะฮะ เปิดตารางล็อกขึ้นมาเลย นี่นะครับ ไปดูที่หลัก5นะฮะ มีตัวไหนบ้างครับ หลัก5ก็จะมีนี่เลยฮะตั้งแต่55ขึ้นไปนะฮะ เขียนไปเลยนะครับ เปิดมาแล้วก็เขียน55ครับ55 50 51แล้วก็52 50 51 52แล้วก็จะเป็น54 56 54 56แล้วก็58ครับ เสร็จแล้วเราไป ตรวจผลกันครับ เดี๋ยวพับตัวนี้เก็บก่อนนะฮะ พับตารางล็อกเก็บแล้วก็ไปดูตรวจผลกันครับ งวดประจำวันที่16เดือน12นะครับเลขที่ออกนะครับรางวัลที่1 7 6 3 8 9 5 5 2ครับมาดูที่เราทำไว้นะครับเรา ไปเอาตารางล็อกมาเนี่ย ก็คือ52ตัวนี้อันนี้มันเข้าตรงครับแต่เข้าเลขล่างครับ ชุดนี้มันมีทั้งล่างทั้งบนนะฮะ เข้าเลขล่างครับ ตรงๆนะฮะ ตัวตรงมันเข้าที่เลขล่างเดี๋ยวมาดูงวดนี้เลยครับงวดประจำวันที่2เดือน1ครับ2มกราครับ จะมาตัวไหนครับเราไปหาเลขล็อกกันก่อนนะครับ เอาเลขล็อกไปจับ เลขคำนวณนะฮะไปจับล็อกเลยนะฮะเลขคำนวณนะครับ หลัก12ครั้งหลักร้อยและก็หลัก หน่วย3ตัวหน้าครั้งที่1ครับ ชุดนี้ก็วางที่หลัก10กันนี่นะฮะ ก่อนคำนวณก็คือคำนวณที่2ตัวนี้ฮะ2ขีดเนี่ยเป็นขีดเดียวกันนะครับ5บวก5เป็น10ครับวางที่0นะฮะ0บวกกับ4ได้4ครับ4บวกกับ3ได้7ครับ7ครับเราไปจับล็อกที่7เลยครับ เลขตัวนี้นะฮะเขียนไว้ก่อนนะครับว่าเราจะต้องไปจับเลขล็อกนะฮะนี่นะฮะ เลขล็อก หลัก10นะฮะนี่ก็คือเลขล็อก ไปจับที่เลขล็อกฮะล็อก7ครับไปดูนะฮะว่าล็อก7มีตัวไหนบ้างครับเปิดตารางล็อกขึ้นมาเลยครับ เราไปเปิดตารางล็อกขึ้นมาตัวนี้ฮะ ดูชัดๆว่าล็อก7มันมี7อะไรบ้างนะนี่นะฮะ77ครับ ตัวแรกนะฮะ มี77นะฮะ77 70นะฮะ71แล้วก็73นะฮะ แล้วก็เป็น75 76แล้วก็78ครับ ได้แล้วพับตัวนี้ก่อนนะฮะ พับตารางล็อกไปก่อนนะฮะเรามาดูกันชุด ที่หาได้นี่ฮะ ตามนี้เลยครับ ชอบกันไหมฮะสำหรับตัวเลขนะครับ ก็จะเป็นตัวเลข77 70 71 73 75 76แล้วก็78ครับอาจจะหลายตัวหน่อยแต่ก็ เลือกเอานะฮะถ้าว่าไม่จับทั้งหมดนะครับเลือกเอาตัวที่ชอบเลยนะฮะ งวดประจำวันที่2มกราคมครับ มกราคมนะฮะ69ครับ ช่องส่องหวยจัดให้ครับ ดูตัวเลขแล้วนี่แอดคิดว่านะฮะโอกาสที่จะมีนี่นะก็คือไอชุดนี้นะครับมันไปชนกันหลายๆสูตรที่ทำไว้ก่อนหน้านี้นะฮะ ก็จะมีตัวที่ชนเนี่ยนะก็จะมี76กับ78นะฮะ ชนกันมากที่สุดเลยนะฮะ ก็ลองดูนะครับว่าในชุดนี้อาจจะพาให้ท่านได้รางวัลก็ได้นะครับ แต่จะมาบนหรือมาล่างก็ลองพิจารณากันดูนะฮะ สำหรับสูตรนี้ก็เข้ามาติดๆก็ 3-4 งวดนี้ก็ เห็นว่าบางงวดที่เข้าตรงๆกันเลยนะฮะ ก็จริงๆแล้วมันก็เข้าตรงทุกงวดเหมือนกันนี่นะฮะ3 งวดติดนี่นะฮะ เข้าตรงทุกงวดนะครับลองดูนะฮะสำหรับสูตรนี้ นำมาฝากอีกสูตรหนึ่งนะครับเพื่อเอาไป พิจารณาเป็นแนวทางในการ ตัดสินใจนี่นะฮะ การตัดสินใจใดๆนะฮะขึ้นอยู่ที่ท่านแล้วนะครับสำหรับแอดก็คงจะทำหน้าที่แค่ หาข้อมูลมาให้ท่านได้ดูได้ชมกันนี่นะฮะ ลองดูนะครับสำหรับตัวนี้ถ้าไม่ชอบทั้งหมดก็เลือกเอาเฉพาะบางตัวไปนะฮะ เพราะว่าหลายๆตัวนี่ก็ มันมีหลายตัวด้วยกันนะทั้ง5ตัวนี่นะฮะ6ตัวหรือเปล่า1 2 3 4 5 6ตัว7ตัวเลยนะฮะ ก็7ตัวนะครับถ้าจับถูกตัวเดียวเนี่ยคือตัวหลักมันนี่นะฮะคือ7นี่นะฮะ ถ้าจับ7ถูกนี้ก็โอกาสได้รางวัลสูงมากเลยนะฮะถ้ามา7นะฮะ ก็มีโอกาสครับสำหรับตัวนี้นะ แต่หลายๆสำนักนะก็ให้เหมือนกันนะฮะคือ73เนี่ยนะฮะ เป็นตัวที่น่าสนใจนะฮะ73 75 76 78นะฮะ แต่แอดเองนี่ชอบ78กับ76มากกว่านะฮะ สองตัวนี้นะฮะ แต่ตัวที่ชนกันมากที่สุดคือ78นะ78นะฮะหลายสูตรมากในที่ชนนี่นะฮะ จะมาหรือไม่มาก็ลองพิจารณากันดูครับขอให้รวยขอให้มาครับ ขอบคุณนะครับสำหรับ ทุกท่านที่ติดตามชมจนถึงช่วงสุดท้ายของวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับ และก็กดติดตามนะครับท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญนะฮะ กดติดตามก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเวลาลงวิดีโอมันจะได้ไปเตือนให้ท่านกดดูได้ทันทีนะครับ ก็หวังว่านะครับวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะฮะ สำหรับวันนี้โชคดีรวยรวยเฮงกันทุกท่านนะครับ พบกันวิดีโอหน้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สวัสดีครับ